พี่นพคะเดี๋ยวนี้หนูรู้สึกว่าคุณพ่อของเราจะเดินทางไปมาเลเซียและ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้บ่อยเหลือเกินนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิว เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับคุณพ่อของเราสนใจในเวทีเสวนาเยาวชนอาเซียน ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ มีชื่อว่า The First ASEAN Youth Inter-Dialogue 2015 หรือมีชื่อย่อว่า AYD 2015 ใช้ระยะเวลาในการจัดเนี่ยทั้งหมด 9 วันครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 13 มกราคม 2558
โหจัดตั้ง 9 วันใครเป็นเจ้าภาพคะ
ก็คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และสำนักงานศึกษาธิการภาค 12 รวมทั้งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับน้องบิว
Representative from Both High School. All right, time to continue. From Both High School, please. You all go with me and.
เละมันเป็นยังไงสนิทมาก คือ
มากันเยอะไหมคะพี่นพ
ก็มีครูอาเซียน 15 คน นักเรียนอาเซียน 31 คน มาจากบรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย ส่วนอีก 2 ประเทศนะครับน้องบิว เตรียมตัวกันไม่ทันก็คือเยาวชนจากเมียนมาและสิงคโปร์ครับ แต่ถ้าจัดครั้งที่ 2 ก็คงจะต้องเตรียมตัวกันทันแน่นอนครับ แล้วก็คงจะได้ครบ 10 ประเทศ สมตามความมุ่งหมายครับ
สมตามความมุ่งหมาย
ใช่แล้วครับน้องบิว เพราะว่าจุดมุ่งหมายของโครงการนี้ก็คือ ต้องการให้ครูและเยาวชนอาเซียนเกือบครึ่งร้อยคนเหล่านี้นะครับ มาเจอกัน มาทำความรู้จักกัน มาพักอยู่ด้วยกัน และร่วมทำกิจกรรมด้วยกันครับ เพราะการเข้าเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์ของ 10 ประเทศ ก็ต้องอาศัยผู้คนที่เป็นชาวอาเซียน หรืออาเซียนเนอร์สที่เข้าใจกัน แต่คนจะเข้าใจกันได้นะครับ ต้องรู้จักมักจีกันซะก่อนครับน้องบิว
จากแต่ละชาติบ้านเมืองมาแล้วเขาจะเข้ากันได้สนิทเหรอคะ
ได้สิครับน้องบิว เพราะว่าโครงการนี้นะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมละลายพฤติกรรมครับ และนอกจากนั้นนะครับยังให้เยาวชนในแต่ละประเทศนะครับแสดงวัฒนธรรมของประเทศตนเอง เพื่อที่จะให้เยาวชนในประเทศอื่นๆนะครับเข้าใจและรู้จักประเทศของตนเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ใช้ภาษาอะไรคะ
ก็ต้องเป็นภาษาอาเซียนสิครับน้องบิว
ภาษาอาเซียนมีตั้งหลายภาษาทั้งภาษาไทย ภาษากัมพูชา ภาษาเวียดนาม ภาษาเมียนมา ภาษาจีนที่ใช้กันในสิงคโปร์ ภาษาลาว ภาษาบาฮาซามาเลเซีย และภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย รวมทั้งภาษาอังกฤษที่ใช้กันในฟิลิปปินส์
Indonesian Consulate.
น้องบิวครับ ภาษาที่ถือได้ว่าเป็น the working language นะครับในประชาคมอาเซียนก็คือภาษาอังกฤษครับ ดังนั้นตลอดระยะเวลา 9 วัน ทั้งคุณครูและนักเรียนเองนะครับที่พักอยู่ด้วยกันจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารซึ่งกันและกันครับ
ฟังที่พี่นพพูดให้ฟังแล้วหนูเข้าใจว่าผู้คิดโครงการเวทีเสวนาเยาวชนอาเซียน ต้องการจะให้โครงการนี้เป็นต้นแบบของการทำงานร่วมกันของผู้คนในประชาคมอาเซียนในอนาคต
ใช่แล้วครับน้องบิว ต่อไปในอนาคตนะครับ การเคลื่อนไหวของบุคลากรทางด้านการศึกษาของประชาคมอาเซียนจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครูจากประเทศไทยของเราอาจจะไปสอนอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย คุณครูที่ประเทศมาเลเซียอาจจะไปสอนอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งนักเรียนนักศึกษาเองนะครับ สามารถที่จะโอนหน่วยกิตไปศึกษาตามประเทศต่างๆ ได้ด้วยนะครับ
There is a
Style, and then we combine them together. That all our ASEAN nations could come to this area. Some of you, you might know that this area is
Jalan yang mudah.
แล้วจะเข้าใจการศึกษาของกันและกันยังไงคะ
อย่างนี้ครับน้องบิว ผู้ออกแบบโครงการนะครับจัดให้คุณครูและนักเรียนอาเซียนได้เข้าใจการศึกษาซึ่งกันและกันจากประสบการณ์จริงครับ อย่างเช่นในการมาใช้ชีวิตร่วมกัน 9 วันในครั้งนี้ คุณครูและนักเรียนจำนวน 46 คน ได้มีโอกาสไปเยือนโรงเรียนต่างๆ ในโรงเรียนเอกชน อย่างโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคาร
Students from all over Thailand. Follow.
โรงเรียนศาสนุปถัมภ์
In the afternoon, there will be only
และโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ
ก็รู้จักแค่โรงเรียนเอกชนนะสิคะ
โรงเรียนรัฐบาลก็ไปเหมือนกันนะครับน้องบิว อย่างเช่น โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล
Change its name to Decha.
และโรงเรียนคณะราษฎรบำรุง และน้องบิวครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ ผู้คนในกลุ่มประชาคมอาเซียน จะมาศึกษาระดับปริญญาตรี โท เอก ในเมืองไทยมากยิ่งขึ้นครับ โครงการก็เลยพาไปดูมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ให้เห็นว่าการศึกษาในระดับอุดมศึกษาของไทยนั้นเป็นอย่างไรครับ
It's a little bit difficult on the website. There are several courses. Struggle if you don't know Thai, not a little bit, but a lot.
ดูงานพวกนี้เสร็จแล้วมีการต่อยอดเอาไปทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีสิครับน้องบิว เขาเอามาทำกิจกรรมในหัวข้อ ทัศนคติต่อการศึกษาใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ความจริง และความคาดหวังในอนาคตครับ
เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาครู ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องการพัฒนา สื่อการสอน
Cambodia, Laos, Indonesia, Malaysia, the Philippines, Vietnam, and Thailand.
ทราบว่าคุณพ่อมีโอกาสไปกล่าวในวันปิดงานด้วย
ใช่แล้วครับน้องบิว คุณพ่อยังเล่าให้พี่ท็อปฟังด้วยนะครับว่าคุณพ่อรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเยาวชนคนอาเซียนเหล่านี้พำนักพักอาศัยอยู่ด้วยกันแค่ 9 วัน แต่รักกันถึงขนาดว่ายามจะจากกันอาลัยอาวรณ์กันยิ่งนัก มีการร้องห่มร้องไห้ มีการร้องเพลงร่วมกัน และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ
Concerned. But tonight I'm standing here and I saw a little cabin.
ทราบว่าหลังจากนั้นคุณพ่อก็เดินทางไปประเทศมาเลเซีย
ใช่แล้วครับน้องบิวคุณพ่อเดินทางไปที่รัฐปะหัง ซึ่งอยู่ในมาเลเซียตะวันตกครับ
มาเลเซียตะวันตก
ถูกต้องครับน้องบิว Federal State of Malaysia หรือที่เราเรียกกันว่าสหพันธรัฐมาเลเซียครับ ซึ่งเป็นประเทศสมาชิกสหภาพอาเซียน แบ่งออกเป็น 2 ส่วน โดยมีทะเลจีนใต้คั่น ส่วนแรกก็คือมาเลเซียตะวันตก ที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมาลายู มีพรมแดนทิศเหนือติดกับประเทศไทย ทิศใต้ติดกับประเทศสิงคโปร์ และมาเลเซียตะวันออก ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว บนเกาะนี้นะครับน้องบิว มาเลเซียมีรัฐของตนเองอยู่ 2 รัฐ คือรัฐซาบาและรัฐซาราวักครับ
มาเลเซียนี่มีพื้นที่เยอะไหมคะพี่น็อป แล้วที่บอกว่ามาเลเซียตะวันตกเนี่ยมีอยู่กี่จังหวัดคะ
มาเลเซียมีพื้นที่ 328,550 ตารางกิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยที่มีพื้นที่ 513,115 ตารางกิโลเมตร ขนาดของมาเลเซียก็ประมาณสัก 64% ของประเทศไทยครับน้องบิว
ทราบว่าโรงเรียนที่นั่นเชิญคุณพ่อไปดูงาน
ใช่แล้วครับน้องบิว คุณพ่อไปที่ Highlands International Boarding School หรือ HIBS ครับ ซึ่งมีมูลนิธิเป็นเจ้าของ ความตั้งใจของมูลนิธินี้ก็คือ ต้องการให้คนต่างเชื้อชาติ ต่างเผ่าพันธุ์ เรียนหนังสือร่วมกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสงบ คนเราพออยู่ด้วยกันแล้วนะครับ น้องบิวก็จะศึกษาเรื่องราวของกันและกัน จนบั้นปลายท้ายที่สุดก็เข้าใจกัน เมื่อเข้าใจกันแล้ว เรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็กลายเป็นไม่มีเรื่อง
เห็นคุณพ่อเล่าว่ามาเลเซียมีประชากรเกือบจะครึ่งหนึ่งของประชากรของประเทศเรา
ถ้าเราดูจำนวนประชากรของประเทศไทยในตอนนี้นะครับน้องบิว ประเทศไทยมีจำนวนประชากรประมาณ 67 ล้านคน ประชากรของมาเลเซียตอนนี้ตัวเลขรวมอยู่ที่ 29.9 ล้านคน พี่น็อปตีซะว่า 30 ล้านคนก็แล้วกันนะครับ นั่นก็หมายความว่ายังไม่ถึงครึ่ง แต่ก็เกือบครึ่งแล้วนะครับ ชาติพันธุ์ในมาเลเซียเป็นชาวมาเลและกลุ่มภูมิบุตรประมาณ 65% เป็นคนจีนประมาณ 26% คนอินเดีย 8% คนพื้นเมืองบนเกาะบอร์เนียวที่พี่น็อปบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่อยู่ในรัฐซาบากับซาราวักอีกประมาณ 5% นอกนั้นก็เป็นชาวไทย ซึ่งที่มาเลเซียเรียกว่าชาวสยาม และอื่นๆอีก 2% ครับ
คนจีนและอินเดียมาอยู่ที่มาเลเซียนี้ได้ยังไงคะ
ก็ตอนที่อังกฤษปกครองแหลมมาลายูนะครับได้นำชาวอินเดียและชาวจีนมาใช้แรงงานในเหมืองดีบุกครับและในไร่เกษตรกรรมขนาดใหญ่เพื่อการส่งออกเช่นสวนยางพาราขนาดใหญ่สวนปาล์มขนาดใหญ่อังกฤษทำเพื่อการส่งออกจึงจำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากแรงงานในแหลมมาลายูไม่เพียงพอก็ต้องไปเอามาจากที่อื่นครับคนจีนและอินเดียเมื่ออยู่นานๆเข้าไปนะครับก็คลอดลูกออกหลานกลายเป็นคนที่ถือกำเนิดเกิดมาที่นี่เมื่อชินกับสภาพแวดล้อมในมาเลเซียแล้วทั้งคนจีนและอินเดียที่ถูกนำเข้ามาใช้แรงงานและพวกที่เกิดในแหลมมาลายูก็ไม่อยากกลับไปยังประเทศเดิมของตนเองแล้วล่ะครับ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ แล้วคนพวกนี้ถูกกลืนจนกลายเป็นคนมาเลเซียแบบเดียวกับคนจีนในประเทศไทยไหมคะ
ไม่หรอกครับน้องบิวเพราะว่าการอพยพของคนจีนและคนอินเดียในแหลมมาลายูเป็นการอพยพที่มีจำนวนมากจนทำให้เกิดการรวมกลุ่มเชื้อชาติขนาดใหญ่และยังรักษาภาษาขนบธรรมเนียมรวมทั้งประเพณีของตนไว้ได้อยู่นะครับดังนั้นถ้าน้องบิวไปประเทศมาเลเซียก็ยังจะเห็นโรงเรียนทั้งประถมและมัธยมทั้งหมดนะครับสอนทุกวิชาเลยเป็นภาษาจีนและภาษาทมิฬซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในรัฐทมิฬนาทูรัฐทางตอนใต้ของอินเดียส่วนภาษาบาฮาซามาเลเซียที่คนเรียกกันย่อๆว่าภาษา BM นั้นเป็นเพียงหนึ่งวิชาในหลักสูตรของโรงเรียนเอกชนประเภท National Thai Primary School หรือ National Thai Secondary School ครับ
ฟังที่พี่น็อปเล่าแล้ว โรงเรียน HIBS ที่คุณพ่อไปมาเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ถ้ามีครูนานาชาติมาสอนอย่างแท้จริง เพราะหนูก็เคยเรียนโรงเรียนนานาชาติมาก่อนเหมือนกัน
มีสิครับน้องบิวมาจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย อินเดีย และก็ตุรกีครับ ว่าแต่ว่าน้องบิวจำมิสเตอร์แกรี่โฮมส์ได้หรือเปล่าครับ ซึ่งท่านเคยมาพำนักพักอยู่ที่บ้านลาดกระบังของเราเกือบจะ10 ปีเลยนะครับ มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคุณพ่อยังจำได้หรือเปล่าครับ
จำได้ค่ะ มิสเตอร์แกรี่โฮมส์อยู่บ้านเรานานมากตั้งแต่หนูเป็นเด็กๆ สมัยโน้นเลย สมัยมิสเตอร์เกแฮมแกสตัน ซึ่งมิสเตอร์เกแฮมเนี่ยมาอยู่กับคุณพ่อตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเกิดซะอีก
ใช่แล้วครับน้องบิวคนนั้นแหละครับมิสเตอร์แกรี่โฮมส์นะครับซึ่งตอนนี้ท่านไปเป็นผู้อำนวยการ Just English Center ของโรงเรียน HIBS แล้วนะครับ
The expensive cameras
They need to have.
เห็นคุณพ่อบอกว่าบรรยากาศโรงเรียนนี้ดีมากเหรอคะ
ดีมากสิครับน้องบิว น้องบิวยังจำได้ไหมครับตอนที่คุณพ่อพาน้องบิว น้องมุก น้องไมายไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ พี่น้องยังจำได้เลยนะครับว่าคุณพ่อพาน้องทั้ง 3 ไปเยือนสถานที่ที่ให้คนพิการฝึกทำงาน และคุณพ่อมาเล่าให้พี่น้องฟังด้วยนะครับว่า สถานที่และบรรยากาศรอบๆ ที่รัฐบาลญี่ปุ่นเก็บไว้ให้เป็นสถานที่เรียน ฝึกงาน และเป็นสถานที่ประกอบการของคนพิการ ที่ญี่ปุ่นนั้นสวยงามอย่างมากเลยล่ะครับ
เนี่ยนะเรื่องการดูแลคนพิการเนี่ยประเทศญี่ปุ่นแล้วสุดยอดเลย ลูกจะเห็นไหมว่าเวลาเขาตั้งกับสถานที่หรือโรงงานต่างๆเพื่อให้คนพิการแบบมาทำงานสังเกตว่าเขาตั้งในเมืองหรือว่าเขาตั้งนอกเมือง
ตั้งนอกเมือง
แล้วบรรยากาศดีไหม ลูกเห็นอะไรบ้างเห็นป่าไหมเห็น แล้วเห็นภูเขาไหมเห็นบรรยากาศน่าอยู่ไหมลูกน่าอยู่เนี่ยคนพิการผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายเนี่ย รัฐบาลจะต้องจัดที่ให้อย่างนี้แต่บ้านเราเนี่ยสถานที่อย่างนี้เนี่ยกลับกลายเป็นรีสอร์ทหมด
จำได้ค่ะ ตอนนั้นหนูยังเด็กแต่ก็มีความประทับใจมาก สถานที่สวยงามอย่างนั้น ถ้าเป็นบ้านเรา พวกคนมีสตางค์ก็ต้องเอาไปออกโฉนด และทำเป็นรีสอร์ท หรือทำเป็นโรงแรมหรูแง่ๆ แต่ที่ญี่ปุ่นกลับใช้สถานที่ท็อปสวยงามสุดยอดกับคนพิการ
แบบเดียวกันเลยนะครับน้องบิวสถานที่ดีๆนะครับทั้งรัฐบาลและเอกชนของมาเลเซียได้เก็บไว้สร้างสถานศึกษาให้กับเยาวชนคนมาเลเซียไว้เหมือนกันครับอย่างโรงเรียน HIBS ที่คุณพ่อไปมานะครับติดกับที่นี่เป็นโรงเรียนมัธยมของรัฐบาลบรรยากาศรอบๆนะครับน้องบิวเป็นป่าเขาลำเนาไพรมีต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมสวยงามมากเลยล่ะครับ
อยู่ทางตอนใต้ของไทยลงไปอากาศน่าจะร้อนนะคะ
ไม่ร้อนครับน้องบิวเพราะว่าเกนติ้งไฮแลนด์นะครับอยู่บนยอดเขาสูงที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,800 เมตรครับ
โอ้โห สูงจังเลยนะคะ ในประเทศไทยมีภูเขาอะไรสูงอย่างนี้ไหมคะ
มีสิครับน้องบิวประเทศไทยของเรานะครับมีภูเขาที่สูงแบบนี้อยู่หลายที่เลยนะครับอย่างเช่นที่ดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยพาดผ่านจากประเทศเนปาลภูฏานเมียนมาสูงถึง 2,565 เมตร จากระดับน้ำทะเล สูงกว่าเกนติ้งไฮแลนด์ของมาเลเซียเยอะเลยนะครับ หรืออย่างดอยผ้าห่มปกที่บางคนเรียกว่าดอยฟ้าห่มปก หรือดอยผาหลวงที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ฝางของไทย ก็สูงถึง 2,285 เมตร ก็ยังสูงกว่าเกนติ้งไฮแลนด์อีกนะครับ
จะไปเกนติ้งไฮแลนด์นี่ไปยากไหมคะ
ไม่ยากครับน้องบิว นั่งเครื่องบินนะครับไปลงที่กัวลาลัมเปอร์ เสร็จแล้วนะครับก็ต่อด้วยรถบัสหรือว่าเช่ารถนะครับต่อไปอีกประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วไปนั่งกระเช้าต่ออีกประมาณ 15 นาที ก็ถึงยอดแล้วนะครับ แต่ถ้าจะมาโรงเรียนก็ขับรถจากพื้นราบขึ้นไปประมาณสัก 30 นาที ก็ถึงแล้วนะครับ บรรยากาศสองข้างทางสวยอย่างมากเลยล่ะครับ
มัวแต่คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้เลยไม่ได้คุยเรื่องโรงเรียนเลยนะคะ โอกาสหน้าพี่นพต้องเล่าเรื่องโรงเรียน Highlands International Boarding School ให้หนูฟังด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีครับน้องบิว เพราะว่าคุณพ่อของเราจะต้องเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งนี้บ่อยมากยิ่งขึ้นครับ และก็รวมไปถึงพวกเราทุกคน ในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีโอกาสได้ไปเยือนโรงเรียนแห่งนี้ และถ้าที่พี่นพทราบมานะครับน้องบิว คุณพ่อของเราจะจัดคาราวานจากกรุงเทพไปที่โรงเรียนแห่งนี้ในรัฐปะหังประเทศมาเลเซียครับ
ต้องหลังจากเดือนมีนาคมไปแล้วมั้งคะ เพราะเดือนมีนาคมคุณพ่อจะนำทีมเดินทางคาราวานทะลุอาเซียน 10 วัน 9 คืน จากสระแก้วไปเสียมราฐ ไปพนมเปญ ไปโฮจิมินห์ซิตี้ ไปเมืองดาลัด เข้าเมืองนาตรัง เข้าเมืองยาลาย กองตุม โบอี อัตตปือ ปากเซ แล้วกลับเข้าไทยอีกครั้ง ที่จังหวัดอุบลราชธานี พี่นพจะร่วมเดินทางไปกับคุณพ่อหรือเปล่าคะ
ไปสิครับน้องบิว เพราะว่าพี่น็อปเนี่ยยังติดใจสไตล์การท่องเที่ยวแบบคาราวานครับ และพี่น็อปจะไปเก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพสวยๆ มาฝากน้องบิวนะครับ รวมไปถึงรับใช้ท่านผู้ชมนะครับ ในรายการ World Beyond เดินทางสร้างชาติ และรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางช่อง 3 อีกด้วยครับ
แล้วหนูจะคอยดูนะคะพี่นพแล้วก็พี่นพอย่าลืมของฝากสำหรับหนูด้วยนะคะ
ไม่มีปัญหาครับน้องบิว